ให้ <laughs> จาบอกให้ทำคลิปนะคะ ก็เลยหยิบขึ้นมาอัดค่ะ แล้วเราก็จะดูว่าคลิปนี้มันจะสำเร็จหรือเปล่า <laughs> เย้ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันคะ อันนี้คือใครนะคะ แล้วคือใครคะ
อ่า ไม่รู้
ไม่รู้ คุณคือใครคะ
ไม่รู้สิครับ
วันนี้เราไปไหนกันคะ
เออเราไป Half Moon Bay
มึงไปท่องมาก่อนใคร มึงทำคนอื่นเขาสับสนหมดแล้วเนี่ย อันนี้ อะ
Yeah, Half Moon Bay.
Half Moon Bay โอเค How to go there?
I take train
อ่ะฮะ and
and walk.
โอเค walk for thirty minutes นะคะ มึงไปคนเดียวนะคะ กูนั่งบัสค่ะ ส่วนนี้นะคะก็คือจานะคะ คนที่บอกว่าให้เราทำคลิปได้แล้วนะคะ โอเคทำได้แล้วทำทันทีโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกัน
ที่ไหน
ไปเจอกัน Half Moon Bay วันนี้จะพาไปเที่ยว จะแล้วไหมไม่รู้คลิปนี้ไม่รู้ได้สาระอะไรบ้าง อ๋อเดี๋ยวเราพาไปดูลูกชายเราดีกว่า ขอซื้อตั๋วอยู่ ทาเคชิ This is my rock.
New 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 episode.
Yeah, new episode. Uh, new new episode will will coming soon. I hope that. Okay, go.
Busy จังวันนี้
ทำไม คนเยอะเหรอ
Yeah.
คนเยอะทุกเสาร์แหละ บ่ายโมงแล้วยังอยู่ในเมืองอยู่
เออว่าจะบ่ายโมงจริงด้วย
ใช่บ่ายโมงไอ้เหี้ย ใช่ใช่ใช่ค่ะ วันนี้อากาศอากาศดี ไม่มีสคริปต์อะไรเลยนะคะ <laughs> จะรู้เรื่องไหมในคลิปนี้ ไปก่อนนะ เดี๋ยวแมมเต็ม เดี๋ยวมาใหม่จริงๆ คลิปนี้ต้องสำเร็จ <laughs> ท่านผู้นำ My leader today. <laughs> เออ มึงจะเดินไปสุดขบวนเลยหรือไงใคร มึงจะเดิน
เดี๋ยวไปตู้ที่คนน้อยๆ
คนน้อยๆ เมื่อกี้ก็ไม่ได้มีคนเลยนะตู้ที่ผ่านมา
ตู้นี้ตู้นี้ตู้นี้นี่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 
อ่ะไป
โอเค
นั่งอยู่จ้ะ I use this.
โอไฮโอ
おはよう、朝だよ。
โอไฮโอ is mean hello. โอไฮโอ
おはよう。
But now it's not morning.
こんにちは。
こんにちは。
お昼だよ。
お昼だよ。 <laughs> ตอนนี้เราลงจากบัสแล้วนะคะ กำลังเดินไปอีกประมาณหนึ่งหมื่นเก้า
หนึ่งหมื่นเก้า
ล้อเล่นนะคะ เพราะว่าถ้าหนึ่งหมื่นเก้าเพื่อนแคทไม่เดินนะคะ <laughs> ดอกไม้ Tiny flower นี่ น้องซีอะไรนะเขาเรียกเช่าปะล่ะ ของแม่น่ารักอ่ะ
But boy also say you know? Yeah, and
มันจะเป็นแล้วใช่ไหม
นำไปดิ
สวยสวย
เนี่ย
ไปดิ
ขอ give me a second นะ
ให้เลย five minutes <laughs> ชีวิตใน Melbourne เป็นยังไงบ้างคะ เข้าเดือนที่ห้าแล้ว หกแล้ว
อ้วน
<laughs> ถ้าคัดไม่มีจานะคะ
ก็ไม่มีใครเอา
<laughs> ร้องไห้กลับไทยไปแล้ว
จริงๆถ้าไม่มีอาจจะดีกว่า
<laughs> ไม่มีทาง ถ้าไม่มีมึงก็คือกู
มึงมันทะลุ
กูไม่ทราบ กูอาจจะยังไม่เคยมาก็ได้ มันเหมือนกันไปหมดเลย
นะดูเดินลำบากอยู่นะ
ไม่ลำบากนะมึง ไม่ลำบากเลย มันลำบากยังไงเอ่ย
ข้างล่าง
อ๋อข้างล่าง
ข้างล่างมันเดินลำบากอยู่นะ
อืม
ขอเอาหมวกที่ทาเคชิก่อนนะ
ได้ โอ้ยด้านหน้าสีสวยอ่ะ
ビーチに来ました。
อืม
今からビーチ
行きました。
ก็คืออยากจะพูดอะไรก็พูดเลยนะคะ
楽しみます。
อือฮึ
อืม
砂浜と海の混合を
อืม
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 楽しみます。
เรามีถึงสามภาษาในหนึ่งวิดีโอ
ใช
まあまあいい天気です。
่ โอเค โอเค ใครรู้ก็แปลด้วย
日があるけどそん
อืมงั้นเราคุยกันรู้เรื่องกันไม่รู้
感じで、いい感じで。
ใช่ไหมใช่ไหม
ก็เดี๋ยวเราใส่
เออซับ
ใส่ซับให้นะครับเมื่อกี้
ใส่ซับที่แบบว่า
สามบรรทัดสาม
แปลไม่ถูกมั้งอะ
ใส่ซับที่จะแปลภาษา
ถึงแล้ว
ญี่ปุ่นเมื่อกี้ให้
天候は、まあ、にじゅうにどぐらいかな、今。
อืมอยากจะพูดอะไรก็พูด
で、まあ、日差しもそんな強くなく、
อืม เอาเลยเต็มที่ โอเค
紫外線も、
ใช่ไหม
まあ、そんな強くないかなっていう感じでいい感じで。
ใช่ไหม จริงเหรอ โอเค so เคยมาที่นี่หรือยัง
あใช่ใช่
ใช่ใช่เคยเคยมากับใคร
いい感じかな。
จริงเหรอ จริงเหรอ
เฮ้ยอันนั้น
いや、でも、もうちょい日出ててもいいかも。
ไม่รู้อ่ะ
いい天気とは言えないか。
อ่ะมึงเอาไปถือเลยไหม
ちょっと雲がちょっと多いかなっていう感じで。
เอาขนาดนี้แล้วเอา
まあ、そんな悪くもない。なんかヨットがたくさんあるかなって感じで。
ดูดู ดูแล้วเดี๋ยวดูขาลง เอ๊ะ ลงยังไงดีนะอ่าอ่ะเออเก็ตแล้วหนึ่ง
แสงวันใหม่ทำให้ใจของเธอเข้มแข็งขอแค่เพียงยังมีรอยยิ้มเหมือนเดิมขอให้วันคืนที่โหดร้ายเป็นเรื่องเมื่อวานเสียยังมีฉันยืนอยู่ที่ตรงนี้เหมือนเคยเคียงข้างเธออาจไม่ว่าที่โลกฉันใจร้ายแต่เธอจะผ่านมันไปทุกเรื่องราวมีความหมายขอให้เธอได้จำเอาไว้เติบโตไปกับมันต่อไป
อยากเล่นอยากเล่นน่ะ เข้าไปเล่นยังไงอ่ะอันเนี้ย ไปเล่นกัน let's let's play ได้
With kids.
จ้าเล่นของเล่นกัน
I want to join.
ก็คือตอนนี้มากินไก่เกาหลีแล้ว
ก็
ใช่กระซิบกระซิบทำไมนะ แล้วก็หิวมากนะคะ ก็เลยไปตักเครื่องเคียงมา ซึ่งจริงๆแล้ว staff ต้องเป็นคนตักให้ แต่เราไปเอามาแล้วชุดหนึ่ง แล้ว staff ก็เอามาให้อีกชุดหนึ่ง ไม่รู้โดนคิดเงินเพิ่มหรือเปล่า ไฮโปพาอันนี้ไม่กินผักนะคะ ก็เลยนั่งนิ่ง ทำอีกแล้ว ร้านตรงข้ามร้านนี้เป็นร้านเบียร์นะคะ
ทำไมเราเก่งอ่ะ
เพราะว่าจาบอก
กู
อันนี้ไงให้รีวิว อันนี้อยู่มาจะเข้าเดือนที่หกแล้วไหมของมึง ของใครเข้าเดือนที่ห้าแล้วไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยค่ะ นอกจากหูฟังหนึ่งอันหกเข้าเดือนที่หกเข้าเดือนที่ห้า
เดือนที่ห้าอยู่
เดือนที่ห้านี่เข้า
เพิ่งห้าเดือน
อันนี้เพิ่งสี่เดือน เข้าห้าเดือน
ห้าเดือน
มีจาเป็นหนึ่งตัวเอ้ยมีจาเป็นตัวเป็นตน
มีจาหนึ่งตัวเป็นตัวเป็นตน
มีมึงแล้วกันสี่เดือน ถามว่าได้อะไรบ้าง มีมึง
ไม่รู้ว่าไม่มีดีกว่าหรือเปล่า
ดีที่สุดแล้วไข่กบค่ะ
ฮาราเฮตะฮาราเฮตะฮาราเฮตะ
แปลว่าอะไรวะ
ฮา
I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Oh, I should be running. Ooh, you know I love it when you call me señorita. Before I even knew her name, la la la. Girl, like
เราจะมาจบวันกันที่หน้า เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ มาฟังดนตรีสดค่ะ
Sapphire moonlight.
บ๊ายบาย
We dance for
You say see you next episode.
Her body
また次のエピソードでね。バイバイ。じゃあね。
Girl, like ooh la.